พี่ตุ้ยสักรอบนึง
รอวิชารอวิชา
ก็คือแค่อันเดียวแค่ six seven and eight one two นี่ของเรานะ three four and five เราออก
ถอย
ท่านนี้ใช่คนอื่นคนอื่นเหมือนเดิม ตีเข้า ตีเข้าเหมือนเดิมอย่าไปมองข้างหน้า
แล้วมันอยู่ตรงนี้นะ
ของตีเนี่ย เข้าด้านนี้
ถอยซ้าย
เข้าไปหลัง
ถอยขาซ้าย
ใช่หลังชน หลังชนกับต้นเลยข้างหลัง มีแค่เราออกข้างนอก
ครับ
แค่นั้นเดี๋ยวตุ้ยดูก่อนไปไงนะ
สโล
เอาดูก่อนมาจากวีคว่ำ five
ตี
วีคว่ำตีออกนอก อึ๊บอยู่ข้างใน five six seven and eight one two three and four five six seven eight one two three and four five and six seven eight one two three four five six seven and eight one two three four and ออกไป แค่นั้น แต่ให้มัน sharp แค่นั้นเองมันจะได้เสยตรงนี้ อีกทีนะ อ่ะ อันนี้คือ pattern ของ
ตุ้ย
ตุ้ยที่ต้องยืนแค่นั้นเองแล้วก็ต่อท่าที five six five six seven and eight ไป one two three and four five six seven eight one two three and four five and six seven and eight and one two three four and five six seven and eight one two three four and five five six
ลืมเฉยเลย
นั่นแหละ
ควิดเลย
อ่ะ ตุ้ยไหม
ต่อ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ต่อท่า
เพลงแผ่นดิน
เพลงแผ่นดิน จะให้ต่อเลยต่อ
เอกต่อให้
ต่อก็ได้ต่อก็ได้ช้าๆได้ทวนพร้อมกันตุ้ยไปอย่างนี้นะหัน45
จะได้ทนทุกคนด้วย
โดดสามที ที one two three คือถีบไปเลย ให้กระเด็น แต่ให้เรายืนเขย่งเบายืนเขย่งไว้ตลอด อย่างนี้ up up ให้เด้งเหมือนสปริง one two three ให้เป็นอย่างนี้แล้วค่อยถีบ
เอาน้ำกิน
and เบา ใช่ใช่ ให้เบาเป็นถีบถีบ
ใครบอกท่อนเราได้บ้าง
ใช่ ใช่ แต่เราเน้นให้พุ่งไปด้านนู้น
เลย
one two three อ่ะเดี๋ยวอยู่ด้านหน้า five six seven eight and three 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 ใช่ แค่นั้น จะทำแค่ว่าเป็น one two three and four เป็นแค่นี้อ่ะพร้อมกันเป็น one two three and four ทีไหม
พี่เขาร้องสักคนแรกเชียร์
five six seven and eight ไป one
จะไปอยู่ไหนล่ะ
เขาเลิกร้องครับ
two three and
เอาล่ะ
ครับ
four ที
จะไปหลบไว้ไหนล่ะ
five six seven and eight
ผมว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง
one
ได้ละเดี๋ยวก็ได้
two
ครับยื
three and four พอได้นะ
นตรงไหนก็ร้องคนแรกยืนตรงไหนร้องคนสุดท้าย
ลองเร็วขึ้นนะ five six seven and eight ไป one two three and four นั่นแหละ แค่นั้นพอเป็น three and four คราวนี้มือเราจะเป็น five six
Music
แต่ว่าขาเราเป็นด้านข้าง five six โมคือ opposite กัน โมแป้ง five six เป็น five six ที่มือไปด้านนู้น seven น้ำหนักอยู่ขาซ้าย seven แล้วก็ดึงข้อศอกกลับมา eight โอเค นั่นแหละช้าๆนะ เนี่ยเต้นหน้า five six seven and eight one two three and four โมแป้ง five six ทิม seven eight ใช่ ทีไหมหรือว่าต่อเลย ต่อเลยนะ seven eight แล้วคราวนี้ก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับดึงเสื้อขึ้น เหมือนใส่เสื้อสูท one two ใช่เป็น one two แล้วก็กระโดดมาด้านนี้ three and four เหมือนเขย่า and four แค่เขย่าเป็น three and four ใช่ จากเมื่อกี้ seven eight ใส่เสื้อ one two กระโดด three and four ได้ไหม พอ three and four คราวนี้เป็น three and four ขาซ้ายวาง
ใครอยู่ครับ
five
พอพี่กลับแล้วครับ
แล้วก็ลูด
ปากล้องกลับมาแล้ว
and six ใช่ คือแค่วาง five
ยังครับ
แล้วรวบไปข้างหลัง and six ใช่ แค่นี้ แค่นี้ก่อน จาก seven eight คุมเสื้อ one two กระโดด three and four ตั้ง five and six เอามือลง ใช่ five and six แล้วก็ดีดที่ seven eight one ลากมาถึง one ดีดที่ seven eight one แค่นั้น อีกทีนะ2 8 ตั้งแต่กระโดด five six seven and eight one two three and four five six seven eight one two three and four five and six นะฮะ แล้วเป็น seven eight one โอเคไหมเร็วขึ้นนะ five six seven and eight one two three and four five six seven eight one two three and four five and six ใช่ อันนี้เอาให้ทันนะ Five and six seven eight one ที่ five five six seven eight one two three and four five six seven eight one two three and four five and six seven eight one ต่อไหม แล้วคราวนี้คือเราแขนนี้ สร้างแรงเหวี่ยงไปเลย one อยู่นี่ แล้วก็ฮุบเข้าหาไหล่ติดไหล่ one two three อยู่ที่3แล้วก็ก้าวออกไป four five ใช่เป็น four five คราวนี้ก้มลงที่ six seven eight
หน้ามืด
and
หาอะไรกินต่อ
one อีกทีนะ เมื่อกี้เราจาก one รวบ two three four
5 โมงเย็นแล้วก็
five
ใช่ไหมพรุ่งนี้เราตื่นกี่โมงอ่ะต้องปลุกกี่โมง8
six
โมงเหรอ
seven and one ที่จากนี้ one one two three four and five
ต้องไปไหน
six seven eight and one ที่ seven eight one two three four five six seven eight and one แค่นี้กันไหม38นะ five six seven and eight one two three and four five six seven eight one two three and four five and six seven and eight one two three four and five six seven eight one ขึ้น two แค่นั้น two นะ ขึ้น two คราวนี้เหวี่ยงมือจับเสื้อ three คือเหวี่ยง three ปัดเสื้อลง four ใช่แต่ขามันจะเป็น three and four ขามันจะรวบ three and four ใช่เปลี่ยนแทนที่ขากัน three and four เป็น three ปะปะเป็น three ปะปะเป็นด้านนี้หันข้างปุ๊บพอลูกข้างเสร็จแล้ว เอาขาขวาไปตาตา รวบ ตาตาเป็น one ปะปะเป็น three and four three and four ใช่ จากเมื่อกี้เราหกfive six ใช่ไหม seven eight one ขึ้น two เป็น three and four ปัดลงที่ four ได้ไหม four แล้วคราวนี้ไหล่ and five ตุ้ยออกข้างนอก six แค่นั้นแต่ค่อยๆช้า หมดแล้ว
เอาไปแล้วกัน
ช้าๆนะช้าๆนะมา five six seven eight one two three and four five six seven eight เสื้อ one two three and four 1 five and six seven eight one two three four and five six seven eight one ขึ้น two three and four and five six ตุ้ยออกข้างนอก แค่นั้นเองหมดแล้ว อีกทีเร็วขึ้น five six seven and eight five one two three and four five six seven eight one two three and four five and six seven eight and one two three four and five six seven and eight one two three and four five six
เออจริงมันไม่กระตุกเลยวะ
<laughs> นิดเดียวนิดเดียว พอได้พอได้ตุ้ยนะ ตามๆไปก่อนเดี๋ยวไงฝากพี่วิทย์
ทำไมต้องกระตุกตามด้วยวะ
เดี๋ยวติ้ว
เคลียร์ให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวติ้ว
อ๋อขาดใครอ่ะ
เข้าไปไหน
ต้นไหนอ่ะ ไม่ได้ เรียง pattern เลย
นอน
แอบอยู่ในลำโพงวะ
พี่วิทย์ฝากดูหน่อยนะฝากดูหน่อยเพราะมันแค่นี้
ถ้าเดี๋ยวพี่ติวไว้
ฝากดู ได้แล้วนี่
เดี๋ยวฝากไว้ที่ผมได้อะ
ติวได้ 2วัน
ฝากอะไร
ฝาก
พรุ่งนี้ก็มาลืน
ฝากฝัง
ตังค์ไว้ที่ผมได้
เอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวเขาจะประชุมเรียกประชุม
มา คราวนี้เร็วขึ้น เร็วขึ้นนะ มา five six seven eight five one two three and four five six seven eight one two three and four five and six seven and eight one two three four and five six seven and eight one two three four and five six
จริงมันเร็วอย่างนี้เลยป่ะ
ไม่เร็วเท่านี้ไม่เร็วเท่านี้
เออนี้เราลองเต้นเร็วดู ให้เร็วกว่าบีท
ลองเต้นเร็วดู เอา pattern คือจริงนะ ขาดแค่นะ หลัง มา five ตาม beat ตาม beat ปกติ five six seven and eight one two three and four five six seven eight one two three and four five and six seven eight one two three ไป four and five six seven eight one two three and four and five six ตุ้ยออกปึ๊บ แค่นั้น
เดี๋ยวติวเข้มให้
อาร์ตถ่ายวิดีโอหน่อย เดี๋ยว
เวลา
อยู่ลา
ถ่ายไปแล้วรอบนึง
ถ่ายตอนนี้ถ่าย
เราอยู่ลาเหรอพี่อยู่ดี
ที่เป็น pattern ครบ
ก็ถึงถามว่ามีเวลาเหรอ
ได้รู้ไป
พรุ่งนี้ตุ้ยไม่กลับใช่ป่ะ
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ติวให้
ตุ้ยจำไว้อย่างเดียวคือตอนสุดท้ายตุ้ยออก แค่นั้นคือแค่ตามท่าไปก่อนเดี๋ยวถ่ายวิดีโอแล้วก็ส่งที่เมลแล้วก็ดูที่เมล ดู pattern ของตัวเองไว้แล้วก็ดูท่าเต้นค่อยๆจำ
ปุ๊บเดี๋ยวพี่ให้ตีโหลดแล้วเดี๋ยวพี่โหลดลง
มาขอ pattern หน่อยเร็ว
iPod
ช้าๆนะถ่ายวิดีโอแล้วก็เอาดูเอง
ต้นไปไหนเนี่ย ไปเอือ
มา ช้าๆนะครับทีเดียวรอบเดียว five six seven and eight one two three and four five six seven eight ไป one two.